สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดร์เบลเลนในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียสมัยที่สอง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดร์เบลเลนในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียสมัยที่สองในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดร์เบลเลนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียกรุงเวียนนา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียอีกวาระหนึ่ง ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวออสเตรียมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้ามั่นใจว่าประสบการณ์ในการดำรงตำแหน่งที่ผ่านมากอบกับการสนับสนุนของท่านจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันเข้มแข็งและรุ่งเรืองที่มีอยู่ระหว่างประเทศเราทั้งสองให้มั่นคงยิ่งขึ้นไป ประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐออสเตรียในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้กระชับแน่นแฟ้นและในขณะเดียวกันจะแสวงหาโอกาสในการพัฒนาความร่วมมือด้านใหม่ๆเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวัน ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปี รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยมหิดล และองค์กรสุขภาพระดับโลก อาทิองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ธนาคารโลก องค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐ องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ และหน่วยงานระดับนานาชาติต่างๆ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อสร้างวาระใหม่ทางสุขภาพ ณ จุดเชื่อมโยงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานระดับนานาชาติเข้าร่วมประชุม และเสนอประเด็นนโยบายด้านสุขภาพที่สำคัญ เกิดประโยชน์แก่นักวิชาการ และผู้นำด้านสาธารณสุขของไทย สร้างเครือข่ายระหว่างองค์กร นักวิชาการ และผู้นำด้านสาธารณสุขระดับโลก และยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งผลดีต่อประเทศในการแสดงบทบาททางด้านการแพทย์ และสาธารณสุข ให้ประจักษ์แก่เวทีโลกซึ่งจะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ระบบสุขภาพ และระบบของโลกให้ยั่งยืนต่อไป โอกาสนี้ทรงฟังการบรรยาย โดยนายบรรทูลล่ำซำ ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ธนาคารกสิกรไทย และดอกเตอร์วันธนาศรีวะ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิวิจัยเพื่อวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนิเวศวิทยาประเทศอินเดีย ในหัวข้อที่เชื่อมโยงระหว่างสิ่งแวดล้อมโลกในปัจจุบัน ที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศ การเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ในระบบธรรมชาติของโลก มีผลกระทบในทางลบต่อสุขภาพของมนุษย์ และระบบนิเวศในหลายทาง จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการในการประชุมนานาชาติประจำปี รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระราชธิดาในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก หัวข้อ Contribution to Thailand ที่จัดแสดงพระกรณียกิจ ทำอะไรเพื่อประเทศไทย สิ่งที่ปลูกฝังในครอบครัวมหิดล ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ และทรงบำเพ็ญตลอดพระชนชีพ ด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู นอกจากทรงงานเป็นสมเด็จอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหลายแห่งยังทรงพัฒนาต่อยอดหน่วยงานองค์กรมูลนิธิในพระอุปถัมภ์และที่ทรงเป็นองค์ประธานทางด้านการศึกษาการแพทย์การสังคมสงเคราะห์แม้ว่าจะสิ้นพระชนกว่าสิบปีแล้วหน่วยงานต่างๆยังเติบโตก้าวหน้าสร้างประโยชน์ให้สังคมไทยอย่างต่อเนื่อง องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกจึงประกาศพระนามยกย่องในฐานะบุคคลสำคัญของโลกในโอกาสหนึ่งร้อยปีวันประสูติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ หนึ่ง นายกองเอกเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัชรองประธานรักษาการประธานมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในนามมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชูปถัมภ์และในนามคณะกรรมการมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้มีจิตศรัทธาเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สอง นางสาวปาริสาจรงามเนตรประธานกรรมการบริษัทอยู่เจริญธัญญะคลองสี่จำกัดและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสมทรงยนตรรักษ์รองประธานฝ่ายจัดหาทุนมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนหรือมสช.เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้คณะบุคคลร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเยี่ยมสมาชิกและทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฉิมอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โดยทางโรงเรียนได้จัดตั้งชมรม To be Number One เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบ ตามหลักการ สามก สามย และแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ให้กับสมาชิก ทั้งยังจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มีสมาชิกอาสาสมัครแกนนำประจำศูนย์ให้คำปรึกษากับวัยรุ่น ให้มีภูมิรู้ ภูมิคิด และรับฟังปัญหา ให้คำแนะนำได้ตรงจุด ด้วยความเชื่อว่าเพื่อนคือมิตรที่ดีที่สุดในการช่วยเหลือกันและกันในเรื่องต่างๆสำหรับจังหวัดนครสวรรค์ได้น้อมนำแนวทางโครงการ To be Number One มาดำเนินการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ภายใต้วิสัยทัศน์ เยาวชนคนนครสวรรค์ เก่ง ดี มีสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และกลยุทธ์ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน ชุมชนมีส่วนร่วม ปัจจุบันมีชมรม To be Number One สามร้อยสามสิบแปด ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เก้าสิบเจ็ด แห่งโดยมหาวิทยาลัยเจ้าพระยามีผลการดำเนินงานอยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่หนึ่ง ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสมทบทุนโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าว แก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมกับพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์ และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต หก พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One ของโรงเรียน และสถานศึกษาต่างๆในจังหวัด และโอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทรงเปิดโครงการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์ชิงถ้วยพระราชทาน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยเอ็ด ปียุวกาชาดไทยณสนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวัน ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครกรมพละศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจผู้ทรงสถาปนากิจการยุวกาชาดตลอดจนให้สมาชิกยุวกาชาดได้พัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมรู้จักรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่นรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในการนี้ประธานโล่พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแก่ยุวกาชาดดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอาสายุวกาชาดดีเด่นและมีดำรัสแก่สมาชิกยุวกาชาดความตอนหนึ่งว่าการที่ยุวกาชาดทั้งหลายมาชุมนุมกันในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามนับเป็นที่น่าชื่นชมยิ่งเพราะนอกจากจะได้น้อมรำลึกพระกรุณาธิคุณในองค์ผู้ทรงสถาปนายุวกาชาดไทยแล้ว ยังได้ร่วมกันเปล่งคำปฏิญาณตนอันแสดงถึงการให้คำมั่นสัญญาในการเป็นยุวกาชาดและเดินสวนสนามที่สะท้อนให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันดีระหว่างยุวกาชาดด้วยกันอีกด้วย ขอให้ยุวกาชาดทุกคนจงนำความรู้ประสบการณ์และความดีงามประการต่างๆที่ได้รับจากการฝึกอบรมเป็นยุวกาชาดไปปรับใช้พัฒนาความคิดจิตใจและความประพฤติประพฤติปฏิบัติตนตามอุดมการณ์และวิธีการของยุวกาชาดไทยให้บังเกิดผลเป็นความดีความเจริญและความสงบร่มเย็นแก่ชีวิตครอบครัวสังคมและชาติบ้านเมืองต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงชุดร่มโพธิ์ทองของแผ่นดินทูลเทิดบรรเจิดศิลป์งามระบินยุวกาชาดไทยซึ่งการจัดงานครั้งนี้มีสมาชิกยุวกาชาดจากสถานศึกษาเครือข่ายทั่วประเทศเข้าร่วมงาน อันหนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์ทรงเปิดโครงการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์ในหัวข้อพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และโครงการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นหัวข้อทำดีดีกว่าขอพรชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นพลเมืองไทยอย่างมีคุณภาพ โอกาสนี้ประธานประกาศนียบัตรแก่ผู้แทนนักเรียนนักศึกษาผู้เข้าร่วมการแข่งขันและครูผู้ควบคุมจำนวน ยี่สิบเอ็ด สถาบันพร้อมกับประธานโอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้ภายในงานได้จัดแสดงนิทรรศการดุสิตธานีเรียนรู้แผนการพัฒนาสยามในรัชกาลที่หกผ่านเมืองจำลองดุสิตธานีและการสาธิตกิจกรรมพัฒนาบอร์ดเกมดุสิตธานีท้องถิ่นวิวัฒน์สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โดยโรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์และนิทรรศการดุสิตธานีรัฐเนรมิต สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาและนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาโดยโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีเพื่อสร้างอุปนิสัยของเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวร วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคณะบุคคลต่างๆและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอาทิเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินเทศบาลเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสโมสรโรตารี่สายไหมโรงเรียนบูรณศึกษาเขตทุ่งครุโรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรักผู้บริหารโรงเรียนนานาชาติเวอร์โซจังหวัดสมุทรปราการเทศบาลเมืองบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีคณะพระสงฆ์และสามเณรวัดหนองหูช้างจังหวัดกาญจนบุรีที่บรรพชาและอุปสมบทถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โรงเรียนบ้านกวันจังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาจังหวัดอุบลราชธานีเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินเขตสวนหลวงท่านผู้หญิงวรามาศสุนทรภักดิ์คุณค่าหลวงในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงองค์การบริหารส่วนตำบลตะเสะจังหวัดตรัง กิ่งกาชาดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีกลุ่ม บี เจ ซี Big C สมาคมนักรบนิรนามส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 ำนักนายกรัฐมนตรีองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อจังหวัดสิงห์บุรีกลุ่มคนไทยรักสถาบันและพระสงฆ์ที่อุปสมบทถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินเขตปทุมวันโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาตลอดจนประชาชนจากจังหวัดต่างๆทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก แต่ประชาชนยังคงสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ได้ทุกวัน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปีนีเทียมอำพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ